คิดว่าความสัมพันธ์ในครอบครัวคนจีนในแผ่นดินไทยเนี่ยมันมีปัญหาอะไรที่เจ๊กุยสามารถจะมาแชร์กันได้ปู่ย่าตายายควรจะทำตัวยังไงถึงจะมาอยู่กับครอบครัวลูกชายลูกสาวอะไรได้
สมัยก่อนเนี่ยมันแต่งงานแล้วจะมาอยู่รวมๆกัน มันก็แบบสะใภ้หนึ่งแต่งมาสะใภ้สองมันอยู่รวมๆกัน แต่ทีนี้อ่ะมันอยู่รวมกันมันยาก คนยิ่งเยอะมากคนมากความ
เรามองของคนอายุ70สมมตินะ70เขาควรจะตัดสินใจว่าจะอยู่บ้านไหนถูกไหม
อืม
สวัสดีครับดีบีสัวเถาสวัสดีเจ๊กุยครับ
สวัสดีครับแปะตรงสวัสดีครับ
วันนี้ผมเป็นพิธีกรเจ๊กุยเป็นคนพูดเพราะว่าเจ๊กุยจะได้พูดเต็มที่
ครับ
ผมจะได้เป็นคนฟังเนาะ
ครับ
จริงๆแล้วเรื่องเราที่เรา
แต่ผมชอบให้แปะตรงถามดีกว่าครับ
ถามแล้วเจ๊กุยจะโกรธหรือเปล่าไม่รู้
ไม่โกรธไม่โกรธไม่โกรธครับ
<laughs> บอกเฮ้ยทำไมชอบขัดไม่ใช่
ไม่เราก็มุมมองไม่เหมือนกัน
เสริม มุมมอง
เพราะว่าเราคุยกันสองคนแค่เนี้ยข้างนอกยังมีมุมมองอีกเยอะแยะบางคนโทรมาถามส่วนตัวด้วยจะคุยแล้วแบบนี้ได้ไหมเราบอก privacy ขอให้คุณสบายใจเอาสบายใจเป็นหลักนะครับผม
ผมมองว่าอย่างนี้เจ๊กุยผมขออนุญาตเป็นประเด็นเนาะเพราะว่าเราพูดเดี๋ยวมันจะหลงประเด็นแล้วเข้าไปป่าเข้ารกเข้าพงอ่ะมันจะทำให้คนฟังงงอ่ะเราบอกประเด็นเลยประเด็นคือเจ๊กุยอย่างมาเป็นที่ปรึกษาในเรื่องครอบครัว
อ่า อ่า ครับ ครับ ครับ
ประเด็นของครอบครัวเรามีหลากหลายมากเลยเราก็เลยไม่อยากจะ specific ว่ามันจะเป็นเรื่องอะไรเนาะเอาว่าเจ๊กุยคิดว่าความสัมพันธ์ในครอบครัวคนจีนในแผ่นดินไทยเนี่ยมันมีปัญหาอะไรที่เจ๊กุยสามารถจะมาแชร์กันได้
อ่า อ๋อความสัมพันธ์ในครอบครัวในแผ่นดินไทยโดยเฉพาะคนไทยเชื้อสายจีนมันก็ยังมีปัญหาว่าสมัยก่อนเนี่ยมันแต่งงานแล้วจะมาอยู่รวมๆกันมันก็แบบสะใภ้หนึ่งแต่งมาสะใภ้สองมันอยู่รวมๆกันแต่ทีนี้อ่ะมันอยู่รวมกันมันยากคือคนเนี่ยเขาเรียกคนยิ่งเยอะมากคนมากความแล้วโดยเฉพาะสะใภ้เนี่ยมาจากบ้านต่างบ้านต่างครอบครัวต่างวัฒนธรรมต่างศาสนาอีกอันเนี้ยแล้วมันจะอยู่กันยังไงเพราะว่าความเคยชินมันไม่เหมือนกันยังไม่ต้องอะไรอ่ะคนจีนก็จะชอบสะใภ้จีนถูกไหมอ่ะอันนี้มันธรรมดานะคือเขาเป็นคนไหนเขาก็อยากได้สะใภ้สไตล์เดียวกันเช่นไหว้เจ้าไหว้เจ้าด้วยกันไม่ใช่แม่ผัวไหว้เจ้าลูกสะใภ้ทำบุญลูกสะใภ้ไม่ยอมไหว้เจ้าบางคนนี่ลูกสะใภ้ถือคริสต์อย่างเงี้ยมันก็อยู่กันยากอ่ะเพราะว่าบางทีมันก็ต้องมีพูดโดนกันบ้าง
นั่นดิ
อะไรวะไปทำบุญอีกแล้วกูเวลากูไหว้เจ้ามันไม่เห็นมาช่วยเลยอ้าวมันก็ต้องไปกระแทกไปเสียดเบียดเสียด
อันนี้พูดสะใภ้สะใภ้ต่อสะใภ้
สะใภ้สะใภ้แม่ผัวก็เหอะแต่ไอ้สะใภ้ต่อสะใภ้บางทีมันยังไม่ค่อยกล้าเพราะอะไร
ไอ้ผมก็เป็น เออ
มันยังถือว่าเท่าเทียมกัน
อ่า
แม่ผัวจะกล้าหน่อยใช่ไหม
เออ
แต่เดี๋ยวนี้โลกมันก็เปลี่ยนไปมะมีสะใภ้บางคนซ่ากว่าแม่ผัวก็มีอาม่าแบบนี้ไม่ได้
ใช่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 
เยอะแต่ผมก็เจอไม่น้อยนะที่ว่าสะใภ้กับแม่ผัวเข้ากันได้ดีมากเข้ากันจนบางคู่เนี่ยเป็นพวกกัน มันลุยลูกชายด้วยคือแม่ก็ลุยลูกสะใภ้ก็ลุยผัวลุยคนเดียวกันก็มี
อ๋อไม่ค่อยเจอไม่ค่อยเจอ
แต่มีเดี๋ยวนี้มีทีนี้เนี่ยโดยส่วนตัวที่ผมเจอประสบการณ์นะในคนไทยเชื้อสายจีนหลังๆเนี่ยหลายสิบปีหลังเนี่ยตั้งแต่ผมแบบรู้เป็นวัยรุ่นมาจนทุกวันเนี่ยก็คือแต่งงานแล้วก็ออกไป คนโตแต่งงานมันไปซื้อบ้านนี้ละมันไปผ่อนบ้านละมันไปซื้อคอนโดละแต่เดี๋ยวนี้ซื้อคอนโดมากกว่า
อืม
นะทีนี้พอออกไปเสร็จผมถามจริงๆแปะตรงเกิด สมัยก่อนมันเดี๋ยวนี้อย่าไปพูดว่า10คนเลยเดี๋ยวนี้แบบลูก 4-5 คนมันเยอะแล้วเอา 3-4 คนแต่งหมดแล้วทำไงอ่ะสองตาเท่าทำไงอ่ะเพราะเอาคนนี้ไอ้ลูกสาวแต่งออกมันธรรมดาอยู่แล้วลูกสาวแต่งเสร็จก็ไปอยู่บ้านแม่ผัวหรือไปอยู่บ้านผัวมันก็จบไปไหมแต่ลูกชายล่ะแต่งสะใภ้แล้วไปอยู่บ้านหนึ่งอยู่บ้านหนึ่งถามนิดนึงพอแก่แล้วอ่ะถ้าสองตายายยังดูแลกันได้มันก็ยังไม่มีประเด็นมีคุณยายก็ช่วยทำกับข้าวให้คุณตาคุณตาก็ช่วยรดน้ำต้นไม้ช่วยทำความสะอาดบ้างมันสองคนมันก็เป็นเพื่อนกันสุดท้ายวันดีคืนดีมันต้องมีไปก่อนคนหนึ่งไหมแล้วคนนี้ทำยังไงอ่ะจะไปอยู่บ้านสะใภ้ก็ไม่สนิทแล้วและโดยเฉพาะบางบ้านนี่มีหลานหลานก็ไม่ชอบอากงอาม่านะเพราะเราไม่ได้อยู่กับเขาตั้งแต่เด็กแต่ถ้าอากงอาม่าที่อยู่เป็นควรจะช่วยเขาเลี้ยงหลานพอช่วยเขาเลี้ยงหลานคุณกับหลานจะมีความสัมพันธ์แล้วคุณก็สอนหลานรักหลานบอกให้นะความรักในโลกนี้คุณยื่นความรักไปมันก็มีรักตอบแต่คุณอย่าไปยุ่งกับเขามากเพราะหลานเดี๋ยวนี้มันก็ยากนะพอโตๆคุณไปจุกจิกกับมันมากเล่นเกมอีกแล้วหรืออะไรมันก็จะไม่ชอบคุณอ่ะแต่ถ้าคุณไปรักมันแสดงความรักใคร่แล้วก็ค่อยๆสอนเขาอาจจะสื่อสารกับคุณได้เขาก็จะไม่มองคุณเป็นแบบอุ้ยอาม่ายุ่งจังเลยซึ่งเดิมทีเขาก็มีพ่อแม่อยู่แล้วเขาก็จะไม่มองคุณว่าอาม่าบางคนรักหลารักอาม่ามากกว่าก็มีอาม่าป้ามาดุจังเลยใช่ไหมทีนี้เนี่ยผมมองว่าถ้าสุดท้ายเนี่ยมันอยู่แค่สองตายายทำยังไงยังอยู่กันได้แต่วันดีคนดีคุณตาไปก่อนหรือคุณยายไปก่อนแล้วที่เหลือทำยังไงมันอยู่คนเดียวไม่ได้นะ
แต่ว่าเจ๊กกุยลองฟันธงเลยดิว่าปู่ย่าตายายอ่ะควรจะทำตัวยังไงถึงจะมาอยู่กับครอบครัวลูกชายลูกสาวอะไรได้
ก็ถ้าผมแนะนำก็ไอ้คู่ที่แต่งไปก่อนก็แล้วไปไอ้คู่แต่งสุดท้ายต้องให้มันมาอยู่ด้วยกัน
หมายความว่าคู่ใดคู่หนึ่ง
อ่า
ต้องรับพ่อแม่มาอยู่ด้วยกัน
อ่า
คือเป็นคู่เลยไม่ได้รับบางบ้านนี่แปลกนะตาอยู่บ้านยายอยู่บ้านปู่อยู่บ้านย่าอยู่บ้าน
อ่า อันนั้นมีแบบบางบ้านมันมีอย่างนี้ปู่ไปช่วยส่งหลานไปโรงเรียน
แยก ก็มีนะ เอ อ
ย่ามาอยู่นี่ลูกเขายังอ่อน
เออเออ
แต่อันนั้นไม่เป็นไรอันนั้นเขามี
เออ
ข้างของเขาอยู่แล้ว
คือแบ่งกัน
ตาก็อาจจะอยู่บ้านนั้นตลอด
แบ่งกันไปเลย
ย่าก็อาจจะอยู่บ้านนั้นตลอด
ลูกหลายคนไง
ก็แบ่งกันไปก็ได้ไม่เป็นไร
เออเออลูกหลายคน
แต่ถ้าเมืองจีนขอพูดเมืองจีนนิดนึงนะเมืองจีนเนี่ยโดยเฉพาะซีกสัวเท้าเราเนี่ยสมมุติมีลูก3คน
ได้ อืม
อ่ะแปะตรงนี้ก่อนแปะตรงมีลูก2คนใช่ไหม
ใช่
พอแปะตรงเกษียณละ
อืม
ลูกเขาจะแบ่งสมบัติวันไหนรู้ไหม
เออ
ลูกคนคือแต่งครบทุกคนวันนั้น
เออเออ
คนสุดท้ายแต่งวันนั้นแบ่งสมบัติเลย
อ๋อเหรอ กำหนดเป็นธรรมเนียมเหรอ
เป็นธรรมเนียมเลยในพวกชนบท
ถ้าไม่คนสุดท้ายไม่แต่งอ่ะ
ก็ไม่คนจีนแต่ง 100% 99.99 ไม่น้อยที่ไม่แต่ง
เอา เอาว่าคนสุดท้ายแต่งแล้วทำไง
คนสุดท้ายแต่งสมมุตินะเขาแบ่งละเอียดอย่างนี้เลยสมมุติคนสุดท้ายแต่งปุ๊บกระทะคนนี้ได้กระทะคนนี้ได้หม้อหุงข้าวคนนี้ได้เตาแก๊สแล้วสมมติมีลูก3คนอ่ะแปะตรงนี้ก่อนมีลูก2คนคนนี้ได้กระทะคนนี้ได้หม้อหุงข้าว
เออ
คนนี้ได้ชาม10ใบคนนี้ได้ตะเกียบ10 คู่
เออ อืมอืม
คนนี้ได้ชาม5ใบก็คนละ5ใบแต่ถ้าอันไม่ลงก็จะเอามาคะแล้วปุ๊บแต่งวันนั้นคนสุดท้ายแต่งเรียบร้อยปุ๊บแบ่งเลยคนละกองแล้วพ่อแม่วันรุ่งขึ้นพรุ่งนี้แปะตรงไปกินบ้านลูกชายคนโตวันอังคารแปะตรงไปกินลูกชายคนที่ 2ยุติธรรมมาก
ครับ ก็ดี ดี
แล้วก็ขอโทษนะบางบ้านกินบ้านกูไปนอนบ้านมันกินบ้านกูก็นอนบ้านกูกินบ้านมันไปนอนบ้านมันเพราะในหมู่บ้านชนบทมันบ้านใกล้ๆกันไง
อืม เข้าใจ
บางคนที่บ้านติดกันเลย
เข้าใจ
แล้วสมมุติแม่แปะตรงยังอยู่ใช่ไหม
อืม
เอาแม่แปะตรงเดิมที่กินกับแปะตรงเอาเป็นว่าสมมุติเซว่าแปะตรง
อืม เออ อืม
มีพี่น้อง3คนใช่ไหมผู้ชาย
มีหกคน
นะ
ผู้ชายห้าคน
ผู้ชาย5คนแม่แปะตรงก็จะกินรอบนี้กินลูกชายคนโตแปะตรงเป็นคนที่3ใช่ไหม
ครับ
รอบนี้กินคนที่2รอบนี้คนที่3พอมากินโดนแม่แปะตรงแปะตรงก็กินสลับอยู่แล้วเปล่าแม่แปะตรงก็รอบนี้พอแปะตรงไปกินบ้านคนโตเขาจะกินคนเล็กเข้าใจไหมคือวนมาโดนแปะตรง
เอาเข้าใจง่ายๆนะ
ก็มาซอย
ว่าเขาวนไปวนมานะเออไม่ซีเรียสมากเออ
เห็นไหมยุติธรรมไหม
เรื่องนี้มันเป็นเรื่อง บ้านนอกเนาะ แล้วมันละเอียดเกินอ่ะ คงไม่ต้องถึงขนาดว่ามากินข้าวมื้อนั้นมื้อนี้อะไร
พอพูดถึงตรงนี้ถ้าลูกหลานที่อยู่คอนโด
ก็แบ่งๆกันไป
เมืองไทยเนี่ยแย่
อ่า
คอนโดมีห้องเดียวสตูดิโอ
เออ
แล้วพ่อแม่ไปอยู่ไหน
ก็ไม่ต้องมา <laughs> มาอยู่ไม่ได้
เอ้าก็เคยคิดถึงไหมเมืองจีนนะครับคอนโดเขา3ห้องนอน
อันนั้นเป็นห้องใหญ่ห้องชุด
เอ้ยก็เมืองไทยไม่ทำห้องชุดเนี่ย
แล้วก็เมืองไทยไม่ได้เอาพ่อแม่มาอยู่ไง
ก็ลืมไปไหมว่าวัฒนธรรมนี้ไม่มีพ่อแม่หรอ
ไม่ได้ลืมไม่ได้ลืม มันแพง
โอ้ยเมืองจีนก็แพงเมืองจีนแพงกว่าเมืองไทยอีก
เมืองจีนแพงกว่าเมืองไทยแต่เมืองจีนก็มีวัฒนธรรมในการรับพ่อแม่มาอยู่ด้วย
เขาต้องรับเพราะอะไรเขา3ห้องห้องหลักก็คือห้องสามีภรรยาอีกห้องหนึ่งคือห้องลูกอีกห้องหนึ่งคือห้องพ่อแม่บ้านเราไม่มี
ไม่มีไม่มีมีแต่ว่ามันแพงแต่จะเอาแบบสามห้องนอนก็มีแต่ว่าห้องเดียวก็ถูกไง
มาเอาแล้วแสดงว่าก็อยู่ไม่ก็แสดงว่าอยู่
ไม่เมืองไทย
ความสามารถมีแค่นั้น
เมืองก็หมายคนจนก็เยอะนะเมืองไทยก็หมายความว่าถ้าเกิดรวยก็ซื้อสามห้องถ้าไม่รวยก็ต้องซื้อห้องเดียวแล้วส่วนมากบ้านบ้านกรุงเทพนะคนจะอยู่ต่างจังหวัดแล้วก็มาทำงานกรุงเทพอยู่คนเดียวพ่อแม่ก็อยู่ต่างจังหวัด
อันนั้นไม่เป็นไรเพราะไม่อยู่ต่างจังหวัด
อืม
นะแต่ก็กลับไปก็
แล้วคนกรุงเทพอ่ะคนกรุงเทพอ่ะ
กรุงเทพก็ส่วนใหญ่มีบ้านนะ
เออใช่ไง
ถ้ามีตึกแถวมีอะไรมันก็ไม่มีประเด็นแต่เดี๋ยวนี้มันจะไปอยู่คอนโดกัน
เอ อก็ใช่ไง มีเหรอ
ไม่แต่งก็ไปอยู่คอนโดก็มีนะ
ไม่แต่งก็อยู่คนเดียวอยู่คนเดียวแต่ตอนนี้เรากำลังสับสนว่าการที่ครอบครัวมาอยู่ด้วยกันใช่ไหมแล้วพ่อแม่เนี่ยเขา
ขี้เกียจอยู่บ้าน
happy จะมาอยู่กับลูกไหม
ผมว่าเขา happy นะมีผมไม่ค่อยเจอหรอกว่า บางคนอาจจะปลอบใจตัวเองอ้ายพวกมันไปอยู่กันเองกูก็ไม่อยากจะอยู่กับพวกมันกูอิสระกว่า
เออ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 
อันนี้ผมว่า
น้อยเหรอ
พูดไม่ปากกับใจไม่ตรงกัน
เอาเหรอ
ไม่รู้
วันนี้เจ๊กลูกน้อยต้องมีคนเดียวถ้ามีหลายคนก็อาจจะดีกว่าเพราะว่าจะได้เปรียบเทียบว่าไปอยู่บ้านไหนดีบ้านไหนดีตอนนี้เจ๊กไม่มีทางเลือกต้องไปอยู่กับลูกชาย
ไม่แต่ผมถ้าสมมุติผมมีหลายคนผมก็จะอยู่บ้านนี้เดือนหนึ่งบ้านนู้นเดือนหนึ่ง
โอเค
ผมแนะนำนะเพราะอะไรคุณต้องไปสนิทกับทุกบ้านอ่ะแล้วถึงเวลาถ้าคุณอยู่บ้านนี้อย่างเดียวถึงเวลาสะใภ้อื่นอ่ะอ้าวเมื่อก่อนมันอยู่นู่นบางคน พอเข้าโรงพยาบาลปุ๊บจะกลับบ้าน ไปบ้านไหน
ก็บ้านตัวเองไงดิ
เพราะอะไร ไม่งวดนี้ติดเตียงแล้วอ่ะไปบ้านไหนอ่ะ
บ้านตัวเองไงดิ
บ้านตัวเองแล้วใครอยู่ด้วยก็อยู่คนเดียวสองคนตายาย
อยู่คนเดียวจ้างใครมาดูแล้วกัน
ไม่มีหรอกเนอร์เซอรี่
ไม่เหมือนไอ้นั่นน่ะเหมือนในหนังเลย <laughs> ต้องจ้างคนมาดูจริงๆอ่ะเออก็ไปโลกมันอย่างนี้จริงนะ
ฉะนั้นคุณต้องอยู่กับเขาถ้าคุณอยู่กับสะใภ้ใหญ่เลยพอเวลาเป็นไรก็อยู่บ้านนั้นอยู่แล้วสะใภ้อื่นก็แค่มาแบบ
โอ้โหชีวิตมันยากจริงๆแต่เราลองมาพูดถึง
มาเยี่ยมมาเยียนมาผัด อ่า
case study
อ่า
กรณีตัวอย่างเนี่ยสมมติว่าเรามองของคนอายุ70สมมตินะ 70เขาควรจะตัดสินใจว่าจะอยู่บ้านไหนถูกไหม
อ่า อืม
คงอยู่คนเดียวไม่ได้ละ
อ่า
ยกตัวอย่างให้ฟังก็ได้อย่างของผมเนี่ยนะอายุ
แต่พูดถึงนะ90ก็มีคนเดินได้กินได้เหินได้มีแต่เรา70เราต้องเตรียมละ
เยอะแยะ เอาอย่างแม่ผมเนี่ยนะ85เขายังไม่ยอม
ตอนนี้อยู่บ้านใคร
อยู่บ้านพี่ชายคนโตแต่ว่าเขายังไม่อยากจะอยู่ทันที่เลยเขาจะย้ายไปอยู่บ้านนั่นทีบ้านนั่นทีบ้านนี้ทีมาอยู่กรุงเทพที2
อ่า
เดือน3 เดือน
อุ้ยอันนี้ไอเดียเหมือนผมเลย
เออ
ดีเพราะว่าเขาจะได้ไปดูทุกบ้าน
เขามีลูก5 คนนะ
แล้วสนิทกับทุกๆบ้าน
เออ
แล้วก็เป็นการยุติธรรมนะไม่ไปตกกับภาระใครภาระบ้านหนึ่ง
อ๋อจริงแต่ว่าสิ่งที่ผมอยากจะแชร์กับเจก็คือว่าเดี๋ยวนี้มันอาจจะเปลี่ยนไปเนาะเพราะว่าคนไม่ได้มีลูกเยอะเหมือนแต่ก่อน
อ่า อ่า
อย่างรุ่นเจกรุ่นผมนี่จะน้อยลงเนาะก็อาจจะต้องไม่ต้องคิดมากก็อยู่กับลูกคนนั้นแหละ <laughs> อยู่คนเดียว
ก็คนเดียวก็ต้องอยู่คนเดียวอยู่แล้ว
เออเออ
ทีนี้ถ้าสองคนอ่ะก็ควรจะ ผัดกัน
อันแน่นอนแน่นอนแน่นอน
ก็คือไปอยู่บ้านนี้เอาครึ่งปีก็ได้
มันตามหลักการคุณควรจะรักลูกเท่ากันด้วยอยู่คนนี้หน่อยอยู่คนนั้นหน่อย
ผมแนะนำนะดีอยู่หลายบ้านเพราะอะไรจะได้สัมผัสกับหลานด้วยไง
อ่าแน่นอน
หลานบ้านนี้ก็สัมผัสได้หลานบ้านนู้นก็สัมผัสได้
ความหมายของเจกคือลูกสองคนจะต้องอยู่ทั้งสองบ้านอย่าอยู่บ้านเดียว
ใช่ ใช่
แล้วเราเลี้ยงหลานด้วย
และถ้าดีที่สุดผมมีเพื่อนมีตังค์ พี่น้อง5 คนซื้อแบบ ที่ผืนใหญ่ๆเลย แล้วตรงกลางเป็นคลับเฮาส์แม่อยู่แล้วลูก5 คนล้อม5 หลังแล้วทุกคนจะเดินมาทักแม่แล้วแม่ก็มีคนใจมีอะไรเงี้ย
อันนี้ก็ควรจะทำ
ถ้าทำได้แล้วพี่น้องก็อยู่ใกล้ๆกันด้วยเหมือนหมู่บ้านเล็กๆเลย
สื่อสารสื่อสารเจอหน้ากันได้
เจอหน้ากันได้ธุรกิจช่วยกันได้
แต่ในความเป็นจริงยากนะ
อุ้ยผมมีหลายบ้านนะ
เขามีหลายบ้านนะเพราะอย่างบ้านผม5 คนก็จริงแต่ต่างคนต่างอยู่คนละจังหวัดเลย <laughs> กระจายกันทุกจังหวัดเลย
ก็กังกัดอย่างนี้แม่แปะก็ไปหลายจังหวัดเลย
ก็ไป
ดีแล้ว
อยากจะไปก็ไปแต่สำหรับเขา
แล้วก็เปลี่ยนบรรยากาศแล้วก็เที่ยว
เชื่อไหมว่าตอนที่เขาอายุ80กว่าเนี่ยเขาบอกอยู่คนเดียวดีที่สุด
อ่า
<laughs> ตอนที่เขาสัก70กว่าเนี่ยนะเขาเลี้ยงหลานเนาะ
แล้วตอนนี้เขาเท่าไหร่อ่ะ
ตอนนี้85
อ๋อ
ตอนนี้70กว่านี่เขามีหลานเยอะเนาะหลานเป็น10คนเลยนะ
อ่า อ่าก็ช่วยกันเลี้ยง
เขาก็อยู่เลี้ยงหลานตลอดเวลาตอนนี้หลานมันโตหมดแล้วอะ
อ่าอ่าอ่า อ่า
หลานนี่คนเล็กสุดก็
20
18
อ่า
แล้วเขาไม่ต้องการคนเลี้ยงแล้วมันก็เลยไม่รู้จะเลี้ยงหลานที่ไหนไม่มีให้หลานให้เลี้ยงไงเหลนก็ยังไม่ออกมาเลย
เออเออรอเหลนนี่รอเหลนแต่เหลนตอนนี้ก็ไม่ไหวนะอุ้มไม่ไหวแล้ว
ก็มันไม่ ผมจะบอกนะเขาอุ้มไหวแต่ไอ้หลานมันไม่แต่งงานสักคนเลย
อ่า นั่นแหละไม่รู้ละ
มันแต่งไป2คนไอ้2คนนั้นก็ไม่มีลูก
อ่าไม่เอาลูกหรือไม่มีลูก
ไม่มี
ไม่มีเองไปหาหมอเทวดา
เขาเป็นหมอ
อ้าว อ้าว
เป็นหมอเอง
ไปคลินิกมีบุตรยาก
ผมก็สงสัยเหมือนกันว่ามึงหมอแล้วมึงไปหาใครวะ
เขาไม่อยากมีมั้ง
ไม่รู้แต่คงไม่ใช่คงจะเป็นหมอมันนิสัยเงี้ยมันแก่แล้วมันค่อยแต่งงาน
ผมมีเพื่อนเนี่ยอาม่าเขาเนี่ยนี่โทรมาเจ๊กุยเจ๊กุยเขาไม่เรียกผมเจ๊กหรอกอากุยอากุยอ้วมีเหลนแล้วนะโอ้ท้องแล้วเหรอเออเนี่ยอ้วดีใจมากอ้วรอล่าสุดหมอบอกเป็นมะเร็งตับอ่อนไม่เป็นไรหมอรักษาเลยอ้วจะอยู่ดูแน่ อ้วจะอยู่ดูเหลนผมว่าตัวนี้เป็นกำลังใจเลยที่ทำให้อาการเขาไม่ทรุดโทรม
จริงๆแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่สำหรับคนอายุมากๆเนาะ
ครับ
การที่มีหลานมีเหลนอะไรพวกนี้มันเป็นกำลังใจดีที่สุด
ครับ
เพราะมันมีเป้าหมายไง
ครับ
คนเราถ้าอยู่แล้วเป้าหมายอย่างเราสองคนเนี่ยถ้าเราไม่มีหลานให้เลี้ยงเนี่ยเราก็อาจจะต้องมีเป้าหมายอื่น
นับถอยหลัง
เราก็ต้องมีเป้าหมายอื่นดิไม่ใช่ว่าเอ้ยรอหลานเลี้ยงมันเราอาจจะทำไม่ได้ไง
อุ้ยแต่แปะตรงผมพูดจริงๆนะโดยส่วนตัวผมอะบางเรื่องนะผมคิดว่ามันอยู่ไปก็กินเปลืองข้าวสุกแล้ว
เข้าใจ
เพราะมันเรื่องตื่นเต้นอะไรก็ทำมาหมดแล้ว
โอ้ยยังมีเรื่องทำยังไม่ได้ทำอีกเยอะ
อืม ตอนนี้มีอันนึงอาจจะมีดีบีสวดเท้ากับโคตรเสียนแต้จิ๋วต้องทำนะ
ไม่
เออ
มันมีเยอะโอ้ยโลกมันกว้างจะตายผมยัง
ผมเฉยๆอ่ะ
อย่างเช่นคนที่รวยที่สุดในโลกตอนนี้ บิลเกตเนาะล่าสุดนี้หย่ากับเมียเนาะ
เออ
โอ้โหเป็นการหย่าที่แบบมโหฬารที่สุดในประวัติศาสตร์โลกอะ
เอาแล้วเขาต้องแบ่งทรัพย์สมบัติกันไหม
แบ่งไง
บิลเกตคือใครอ่ะเจ๊กุยไม่รู้เรื่อง
บิลเกตก็คือมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลกไง
อ๋อแล้วเขาทำอาชีพอะไร
ก็ Microsoft Windows ไง
อ๋อโอเค เอารวยกว่าอะไรสตีฟจ็อบหรือจ็อบสตีฟ
สตีฟจ็อบส์มันรวยสู้ไม่ได้หรอกห่างกันหลายชั้น
อ๋ออ๋อบิลเกตคือ Microsoft
เออ
อืมอ่ะ
เขาก็หย่ากับเมียเนาะแล้วก็ต้องแบ่งสมบัติแล้วประวัติการมันใหญ่ไหมมันใหญ่มากเลยนะแล้วถามว่าบิลเกตทำยังไงกับเงินที่เขามีอ่ะเจ๊คิดว่า
อ่า เดี๋ยวก่อนเขามีลูกกี่คน
เขามีลูกกี่คนเขามีลูก3คน
เมียเดียว
เมียเดียว
อืม
แล้วเจ๊ว่าถ้าเจ๊เป็นสตีฟจ็อบส์เจ๊จะทำยังไงกับเงินสมบัติที่มันเป็นที่หนึ่งอันดับหนึ่งของโลก
บิลเกตหรือสตีฟ
เขาจะยกให้ลูกหมดเลยบิลเกตอันนี้เบียร์กับหย่ากับเมียแล้วก็จ่ายให้เมียไปครึ่งหนึ่งอ่ะเหลืออีกครึ่งหนึ่ง
บิลเกต ก็จ่ายไปครึ่งหนึ่ง
โอเค แล้วเขาจะทำยังไงกับทรัพย์สมบัติเขาแต่คงไม่ถึงครึ่งหรอกเพราะว่ามันมีกฎหมายเขียนอยู่
ก็ ก็ทำพินัยกรรมนี่
ผมพูดผิดไป บิลเกตจ่ายให้เมียไปจำนวนหนึ่ง
อ่า
เพราะว่าเวลาก่อนแต่งงานเขาจะต้องมีสัญญาก่อนแล้วว่าทรัพย์สินก่อนแต่งงานเนี่ยไม่เกี่ยว
อ่าก่อนสมรสสินสมรสกับสินก่อนสมรส
ฉะนั้นเขา ส่วนมากฝรั่งจะเขียนหมด
อ่า อ่า
แล้วเขาก็ยังรวยมหาเศรษฐีมาอันดับหนึ่งเหมือนกันนะ
อ่าเข้าใจเข้าใจ
เขาอาจจะจ่ายโอ้โหเงินมากเลย
ผมก็ไม่เป็นไรผมก็ทำพินัยกรรมต่อเลย
สมมุติว่าบิลเกตเนี่ยจริงเป็นบิลเกตอยากจะทำพินัยกรรม
ยกให้คนโตอันนี้อันนี้อันนั้นอันนั้นคนที่สองอันนี้
บิลเกตยกให้ลูก3 คนคนละพันล้าน
น้อยไป
พันล้านเหรียญแล้วที่เหลือยกให้มูลนิธิกุศลหมดเลย
จริงเหรอ
จริง
ก็พันล้านเหรียญก็พอนะลูกเขาก็น่าจะ
ก็บอกว่าพอแล้วไง <laughs> พอแล้วไงมึงอยู่เป็นตายมึงก็ใช้ไม่หมด
เออ
ที่เหลือก็ยกให้ ย้ายให้มูลนิธิไปหมดเลย
เออแล้วยกแล้วเหรอ
ก็ถูก ยกเรียบร้อยแล้วจบแล้ว
เอาเขายังไม่ตายไหมเหรอ
ยังไม่ตายเขาทำไว้ก่อน
ยังไม่ตายแล้วยกทำไมอ่ะ
เมื่อตายไป
อ๋อเมื่อตายไป
แล้วแต่ว่ายกให้ตอนนี้เลยยกให้ตอนนี้เลยตอนที่เขาเห็นว่าเงินที่เขามันเป็นหุ้นไง
อ่า
มันไม่ใช่เงินสดไง
อ่า
หุ้นทั้งหมดยกให้มูลนิธิการกุศลเพื่อเอา ดอกผลจากหุ้นเนี่ยไปทำการกุศลไปหมดเลย
โอ้โห
แล้วเงินสดก็เอาให้ลูก3 คนแบ่งกันไปคนละพันล้าน
แล้วตัวเองเกิดไม่สบายไม่พอใช้ทำไง
มันจะไม่พอใช้เลยเจ๊งมันมีมหาศาล
อ่าอ่าอ่า
มันมีอีกเท่าไหร่ไม่รู้หมายความว่าเขาตายไปแล้วไอ้หุ้นนี่จะโอนไป
อ่า ให้มูลนิธิ
ให้กับมูลนิธิ
อ่า
ไม่ได้หมายว่าทั้งหมด
อ่า
เขาอาจจะมีเงินสดอีกเป็นมหาศาลกองอยู่หลังบ้านเขาคือมันใช้วันละล้านมันยังไม่หมดอ่ะ
อ่าอ่าอ่า อ่า
จะไปห่วงมันว่าไม่สบายทำไง <laughs> มันก็คงไม่ใช่แต่ผมพูดตัวอย่างให้ฟังนี่ก็คือหมายความว่าถ้าเขาพอใจจะทำแบบนั้นก็ถูกนะ
ก็ได้
หรือว่าบอกไม่ได้หรือต้องให้ลูกหมดแล้วลูกมึงจะเอาเงินไปทำไมตั้งเยอะแยะ
อ่า
แค่นี้ไม่พอกินเหรอ
อ่า
แล้วหรือหาเองไม่เป็นเหรอ
อ่า
แต่ว่าถ้าสมมติในทางกลับกันเนี่ยมันมีหลายคนเหมือนกันนะที่เขาก็
อ่า
80% ของทรัพย์สินเลยนะยก
ทำบุญ
ทำบุญ เหลือแค่อาจจะ 10-20 อะให้ลูกกับหลาน
แต่เจกแปะพูดอย่างไม่อายเจกไม่คิดอะไรเลยมากเพราะอะไรเจกไม่มีอะไรเท่าไหร่
ผมไม่ได้พูดถึงว่าของเจกอาจจะแปลว่าบังเอิญเจกมีเยอะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
<laughs> คือเรา
อันเนี้ยเรื่องแบบเนี้ยผมจะไม่คิดเพราะอะไรวะมันไม่บังเอิญไงก็ขี้เกียจลกสมองปล่อยไป
หรือไม่ถ้าลือมีเงินเยอะเนี่ยมันเป็นทุกข์นะ
อืม
จริงไหม
อ่า
เป็นทุกข์อย่างที่เจกพูดอะเดี๋ยวลูกมันจะทะเลาะกันแย่งสมบัติแล้วมันไปสุขตรงไหนว่ามีเงิน
อ่า อ่า
แล้วใช้หมดไหม
ใช้ไม่หมด
ใช้ไม่หมดแต่คนที่ใช้ไม่หมดเนี่ยคือเป็นทุกข์นะ
อืม
ถ้าใช้หมดมันไม่เป็นทุกข์นะมันก็เลยเป็นเรื่องของว่าเอ้ยถ้าเราพูดถึงว่าเฮ้ยลือต้องบอกว่าลือมีเงินเท่าไหร่อันนี้มันโลภชัดๆเลยนะปล่อยวางมันซะไหมปล่อยวางมัน
ไม่แต่ปัญหามันมีนะพอลูกๆตอนนี้อย่างล่าสุดเนี่ยลูกๆตอนนี้มันก็เศรษฐกิจไม่ดีใช่ไหม
ใช่
อยู่โรงพยาบาลวันละหลายหมื่น
อืม
แล้วลูกๆก็แบบใครจะออกอ่ะ
อ๋อนั่นเป็นปัญหาละคือเงินไม่พอ
ก็มีการบอกว่าต้องมาหารกันต้องมาลงขัน
นั่นเงินไม่พอนั่นไม่ใช่เรารอรับเงินละ
อ่ะ ลูกๆบอกอะไรมีลูกบางคนบอกเฮ้ยอ้วไม่ไหวอ้วออกแรง
ก็เป็นไปได้ก็ไม่มีอ่ะ
อ้าวแล้วไอ้สองคนนั้นต้องบอกไม่ไหวมั้งอ่ะ
ก็ผู้คนบอกไม่ไหวแล้วทำไง ก็ทิ้ง
ก็เนี่ย
อันนี้ไม่ใช่ความโลภแล้วนี่การทิ้งแล้ว
ถ้าทิ้งแล้วจะไปบอกม้าหรือมีเงินไม่เอามารักษาตัวเอง
เออ
ว่าม้าจะเศร้ามากไหม
แล้วมาจะมีเปล่าล่ะ
ม้ามี
อ๋อ
เท่าที่รู้ว่าม้ามี
แล้วก็ไม่ต้องเดือดร้อนอะไร
ไม่เดือดร้อนแต่ม้าไม่ได้เอาออกมาแล้วม้าก็ไม่ได้ฟักแล้วม้าก็นึกว่าลูกๆจ่ายกันไหว
อ๋ออันนี้ก็เป็นโจทย์ละที่ต้องไปแก้ไขแก้ปัญหาละ ยากละ
หลายคนเลยแม่อัวพ่ออัวสั่งว่าเอาง่ายๆเป็นอะไรแล้วเอาง่ายๆแล้ว
ก็ดีถูกต้อง
ถึงเวลาจริงๆเอาง่ายหรือเอายากอ่ะ
แล้วแต่คน
ผมคิดนะว่าถึงเวลาถ้าคุณไหว ก็ไม่รู้ว่าซองที่เก็บมาก็จ่ายกลับคืนสังคมเหอะ บางคนไม่ยอมทำกงเต็ก
แต่ concept ของผมนะผมรู้สึกว่างานศพมันเพื่อคนเป็นนะมันไม่ได้เพื่อคนตาย
แล้วไม่ทีนี้เงินเหลือหรือไม่ทำกงเต็กหรือทำบุญน้อย
อืม อืม
แล้วทุกอย่างประหยัดแล้วเงินเหลือทำไง
เงินเงินมัน
แบ่งกันเอง
เงินจะเหลือไปทำไมแล้วไม่ต้องรับเงินก็ได้บอกว่าไม่ต้องมางานศพไม่ต้องเอาเงินมาก็ได้
เดี๋ยวนี้มีกี่งานแล้วบอกไม่รับเงินมีแต่น้อย
หรือไม่ก็เอาเป็น ของก็ได้แล้วเดี๋ยวเอาของไปบริจาคไม่ต้องการเงินนะ
ก็ส่วนใหญ่เขาก็ให้เงินอ่ะ
ไม่ต้องการเงินหรอกหรือมาก็ดีแล้วไปเอาเงินอะไรเอาไปทำอะไร
ไม่จริงอ่ะส่วนใหญ่ก็ให้เงินอ่ะ
เหรอ ผม
มีแบบพวกที่ว่าเอามูลนิธิมานั่งหรือเอาโรงพยาบาลมานั่งแล้วก็เขียนใบรับได้รับเงินจากนายนี้นายนี้นายนี้
มันไม่กี่บาทหรอกเจงถ้าถึงว่าคนที่มีพอมีนะเงินงานศพมันไม่กี่บาทหรอกแล้วอีกอย่างหนึ่งผมก็คิดว่าถ้าใจผมนะไม่ต้องจัดอะยุ่งยากคนมันตายไปแล้วไม่ต้องจัดหรอกมันไม่ได้ทำอะไรให้ใครดีขึ้นหรอก
โอ้ไม่ต้องจัดแล้วยังไงอ่ะ
ก็เผาเสร็จแล้วจัดการเรียบร้อยก็จบ
ก็คือพออยู่โรงพยาบาลรับศพเสร็จก็เอาเผาเลยเหมือนโควิด
เผาเลยเรียบร้อย เออ คนตายไม่รับรู้ไง ยกเว้น คนตายสั่งไว้ว่าอยากจะนู่นนี่นั่นก็ทำตามเขาบอก แต่ถ้าเขาไม่ได้สั่งอะไรเขาไม่เห็นเนี่ยเขาไม่รู้หรอกแล้วเราก็ไม่รู้หรอกว่าจะทำไปเพื่ออะไรแต่ทุกวันนี้งานที่จัดกันเนี่ยทำเพื่อคนเป็นก็หมายว่าเพื่อเกียรติยศของคนเป็น ไม่ใช่เกียรติยศคนตายมั้งหรือว่า
ก็เพื่อคนเป็น
เพื่อคนเป็นแต่ผมก็เห็นด้วยถ้าจัดงานแล้วคนเป็นมีความสุขคนเป็น ได้เกียรติยศมีความสุขจัด
แล้วก็ได้ทำให้กับพ่อแม่เขา
มีความแต่ไม่ใช่ความสุขของคนตายคนตายจะมีความสุขได้ยังไง
ไม่รู้แล้วไม่รู้แล้ว
ผมจะเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งถ้าคนตายไอ้คนเป็นเนี่ยมีความสุขที่จะทำนู่นทำนี่นะ
ครับ
แต่ถ้าบอกไปด่าเขาบอกเฮ้ยหรือทำไมไม่ทำอย่างนี้ก็โอ้ไม่อยากทำโอ้ไม่มีความสุขแล้วจะไปบังคับเขาทำไม
แต่ผมก็พูดว่าคืนสู่สังคมเหอะแล้วก็มันก็เป็นเงิน
แล้วเขามีความสุขไหมเจกถ้าคืนของสังคมอ่ะ
หลายคนก็คิดเขาไม่ได้คิดตรงนี้เขาก็คิดแค่ว่าพ่อแม่กูสั่งไว้ง่ายๆแล้วกูก็เอาประหยัดเอาง่ายๆเอาวันน้อยๆจบ
เออ อืมแล้วเขามีความสุขไหม
ผมไม่รู้
เออถ้าเขามีความทุกข์เขาคงไม่ทำหรอกเขาคงจะอยากจะ
อ๋อเขามีความสุขตรงไหนกูจะได้ไม่ต้องเหนื่อยกูจะมาไม่ต้องมาวัดกูยุ่งยากวุ่นวายต้องมารับแขกต้องมา
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
งานพิธีกรรม
ใช่ใช่
แต่ผมคิดว่ามันไม่ใช่ไหมอ่ะ
เออถ้าเจกคิดว่าไม่ใช่เจกก็ต้องไปคุยกับเขาว่าทำไมไม่ทำใช่ไหมมันก็เป็นทุกข์อีกอ่ะ นี่เขาเรียกว่าหลักศาสนาพุทธก็คือว่าปล่อยมันไปเถอะปล่อยวาง ถ้าเขามีจิตศรัทธาก็ทำถ้าไม่มีจิตศรัทธาแล้วก็ปล่อยวางอย่างเงี้ยเรื่องมันก็จบใช่ไหมคราวนี้เราคุยกันเรื่องของ
ครับ ครอบครัว
ครอบครัวเนาะคราวนี้ผมอยากให้เจกเน้นว่าเฮ้ยการสร้างความสัมพันธ์ครอบครัวนี่มันอาจจะเป็นเรื่องของการสร้างความดีเหมือนกันนะ
ครับ
เพราะว่าอย่างที่เจกบอกว่าให้คนมีลูกอะไรพวกนี้มันเป็นการเสริมสร้างให้สังคมมั่นคงใช่ไหม
ครับ
มีบุตรมีครอบครัว
ครับ
แล้วก็รักพ่อแม่
ครับ
และคนปัจจุบันที่เขาไม่ทำเนี่ยเจกต้องไปหาสาเหตุให้เจอ
อยากจะอิสระเลี้ยงลูกมันเหนื่อยนะแต่ไม่รู้นะก็กลับกันอีกอะผมว่า
ใจจริงเราทั้งสองคนเราก็อายุมากแล้วเราก็มีความสุขในการมีลูกเนาะ
เลี้ยงลูก
แล้วทำไมคนรุ่นใหม่ไม่มีความสุขในการมีลูกอ่ะ
ก็เขาคงคิดว่ามันเหนื่อยเป็นภาระอะไรเงี้ย
จริงๆแล้วมันก็เหนื่อยนะ
อ้าวขอโทษเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวก็เหนื่อยนะ
ก็ไม่ต้องเลี้ยงแล้วผมก็เข็ดเลี้ยงมา
บางคนเนี่ยบอกไปเที่ยวเมืองนอกไม่ได้แมวไม่มีอะไรกิน
เข็ดเข็ด เข็ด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 ผมอะเจอกับตัวเองแล้วผมก็รู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้
อ่ะแล้วตกลงลูกแปะตรงสองคนมีแฟนยัง
มีแต่ว่ามันไม่แต่งงาน
อ้าว เอาเหรอ
คือเขามีทัศนคติว่าการแต่งงานนี่เป็นเรื่องไร้สาระจะแต่งไปทำไม
อ่ะไม่เป็นไรก็อยู่ด้วยกันก็ได้ไม่เป็นไร
นั่นแหละ
อ่ะแล้วก็มีลูกสิ
ก็การมีลูกก็เป็นเรื่องไม่อยากจะมีเป็นภาระเจกต้องเข้าใจนะผมเนี่ยนะก็เหมือนเจกกันแหละมันก็น่าจะมีเด็กๆได้วิ่งเล่นมีหลานมีอะไรเนาะแล้วมันจะทำยังไงได้ผมก็ถามมันก่อนนะบอก
อ๋อ
คิดจะมีลูกหรือยังก็คิดอยู่
อ่า คิดอยู่
พูดมาหลายปีแล้ว
อ่า
<laughs> คิดอยู่ อ้าวแล้วจะคิดถึงเมื่อไหร่แล้วจะทำยังไงอ่ะผมว่าเอาไงเด็กไปมีเองเลย <laughs> ไม่ต้องไปพึ่งใคร
อ่า <laughs>
สมัยก่อนเนี่ยนะ ตอนที่หนุ่มๆเนี่ยกะมีลูกสัก4 คน
อ่า
พอแต่งงานปุ๊บมี2 คนแล้วเริ่มรู้สึกว่าถ้ามีคนที่3กูคงไม่ไหวแล้ว
อ่า
<laughs> แค่2 คนมันก็ยุ่งขนาดนี้แล้วมันมีถ้ามันมีมากกว่านี้คงไม่ตายเหรอ
เหรอ ไม่รู้นะผมไม่เคยรู้สึกว่าลูกผมยุ่งเลยอ่ะ
ก็แต่งมีคนเดียวไงคนเดียวไม่เท่าไหร่แล้วแต่2
ไม่
คนเมื่อไหร่มันจะเริ่มปั่นป่วนแล้วถ้าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะไอ้คนโตเนี่ยนะแล้วก็มันยังเล็กอยู่น้อยคนเล็กก็มาละเนาะเสร็จแล้วดู2
อ่า
คนมันยังเป็นขนาดนี้เลยถ้ามัน3 4มันจะเป็นขนาดไหนวะเรารู้สึก
โหแล้วสมัยก่อนเขามีเป็น8 คน10 คน10 กว่าคนล่ะ
เออ
สมัยก่อนเนี่ยยังต้องทำงานบ้านยังบางคนยังต้องรับเสื้อมาเย็บ
เพราะว่าคนสมัยก่อนเนี่ยส่วนมากแล้วเนี่ยมันมีผู้ช่วยเยอะอีกอย่างหนึ่งเนาะอะไรอย่างหนึ่งอยู่
อ่ะเอา กงมาครอบครัวรวม
แล้วก็อยู่ในบ้านเนี่ยมันอยู่รวมศูนย์เนาะ
อ่า
สมัยนี้มันไม่มีรวมศูนย์แล้ว
ตัวใครตัวมันแยก
ตัวใครตัวมัน เราก็เลย และอย่างนะตัวเราเองนั่นแหละนิสัยไม่ดีไงคือมันไปไหนไม่ได้เลยไง
อืม
มันเป็นภาระไงไม่ใช่ว่าไม่เราเป็นผู้ชายนะเรายังรู้สึกเป็นภาระเลยนะถ้าเราเป็นผู้หญิงไม่ยิ่งใหญ่เหรอ
เออ
ผู้หญิงไม่ต้องไปไหนกันเลยอ่ะถ้ามีลูก7
เออ
คนสมมตินะโหมันก็ต้องดูตลอด10 กว่าปี20 ปีก็ต้องดูตลอดเลยดิแล้วผู้หญิงสมัยนี้ยอมเหรอไม่ยอมไม่ยอมอยากเห็นมีคนมีผู้หญิงสมัยนี้มีลูก5
อืม
คนมีไหม
มีน้อยน้อยมากมี3-4 คน
แล้วเขามีลูก5 คนแล้วเขาไปไหนได้ไหม
เขาก็ไป
เหรอแล้วเขาจะหิ้วลูก5 คนไปด้วยเหรอ
ก็หิ้วไปด้วย ก็มีรถเนี่ยขับรถแวน
เหรอ
ขึ้นรถได้หมดเลย
ก็เหมือนสมัยผมเด็กๆอ่ะเวลาไปไหนก็พี่น้องขึ้นไปหมดเลยโอ้โหลำบากลำบากมาก
ไปขึ้นรถ ก็เหมือนกัน
การมีลูกเนี่ยต้องมีมุมมองใหม่ๆอย่าคิดว่าจะเลี้ยงหมาเลี้ยงคนดีกว่า
ครับ แล้วก็ช่วยสังคมนะครับ สังคมคนแก่อีกหน่อยเนี่ยแย่แล้ว อีกหน่อยเนี่ยค่าตัวจะแพงมากแล้ว
อย่างน้อยอ่ะมันจะพม่าก็ยังไม่มีให้จ้างแล้ว
ใช่เดี๋ยวประเทศเขาสงบแล้วพม่ากลับหมดแล้วนะ
กลับหมดแล้วเนี่ยเขาจะลบกันจนจบแล้วพอลบจบเมื่อไหร่นะเขากลับหมดนะ
เออ เออ
แล้วที่ไหนคนที่ไหนวะ
เออ
ตายตายตาย
ช่วยตัวเองแล้ว
คนแก่นี่ก็ลำบากลำบากคือลูกหลานบางคนไม่มีลูกหลานนี่ผมก็สงสารนะ
เออ เออ
สรุปแล้วจะไปพึ่งใครวะ
เออ แต่เผอิญยังไม่แรงโดนข้างบ้าน
เจกเป็นคนบอกสาเหตุของการที่คนแก่ส่งไลน์ ด้วยเหตุผลที่ว่าถ้าหายไปเมื่อไหร่ก็คือ
เออเออ
ปัญหา
กูคงไม่ไหวแล้ววันนั้นนะ ไม่งั้นมันส่งมาทุกวันอ่ะ
ใช่ผมก็สงสัยไอ้คนแก่พวกนี้มันว่างหรือหรอวะส่งมาได้ทุกวันทุกวันเขาบอกว่าเป็นสัญญาณว่าเขายังอยู่
เออ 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 เออ
ถูกไหม
เออ
ถ้าส่งไลน์ว่ายังอยู่
เออ
ก็โอเค
ถ้าเงียบหลายวันละเตรียมไปเยี่ยม
เตรียมไปเยี่ยม
หรือ
ป่วย
ไม่ก็อาจจะไปแล้ว
หรือไปแล้ว
เออ
ท่านั้นโปรดสังเกตไลน์เพื่อนๆนะครับ <laughs> เป็นสัญญาณเตือนภัยนะครับ
<laughs> ครับ
อันนี้คือเคล็ดลับของการส่งไลน์
โดยเฉพาะส่งไลน์หลายวันแล้วไม่อ่านเนี่ยนี้แน่นอนละ
ยิ่งไม่อ่านยิ่ง
แสดงว่าเขาต้องอยู่ ICU ละหรือไม่ไหวละ
ก็ต้องสักวันก็คงไม่ไหวจริงๆอ่ะเพราะว่าการที่ทำไปเรื่อยๆมันไม่ได้ทำทุกวันได้ตลอดกาลนะนี่
เออ ผมเจอคนจีนอะวีแชทพ่อเขา มีวันหนึ่งเขาส่งมาพ่อได้จากตรงนี้เอ้าวีแชทพ่อแล้วทำไมลูกส่งวะเขาแสดงว่าพ่อตายแล้วไง
ก็เขาไม่ว่าใน WeChat เขาจะบอกว่าพ่อเขาไปแล้ว
เออ
แต่นี้ติดต่อไม่ได้แล้วอนาคตคือ
เออบอกกับทุกคน
ปิดได้แล้ว
เออ
ไม่ต้องติดต่อมาแล้ว
อ่า
ผมก็เคยเจอไลน์ไปหรือโทรศัพท์ไปเนี่ยมีคนรับแต่ว่าคนละคนลูกรับ
อ่า
อ๋อพอดีหัวใจวายไปแล้วครับ
อ๋อผมนี่โทรไปมีโทรไปคนหนึ่งเพื่อน อ๋อพ่อเขาจากไป2 ปีแล้วครับ
2 ปีเลยเหรอไม่ได้ติดต่อ2
เออ
ปีเลยแต่เบอร์ยังอยู่เหรอ
เออไม่ได้ติดต่อ 2 ปีนะ เป็นไม่เป็นเพื่อนเก่าแก่ไงแล้วแบบว่าไม่ค่อยได้ติดต่อกันก็เลยเออวันนั้นวันดีคืนดีโทรไปดิ
อ๋อเบอร์ยังอยู่ ติดนะไม่ได้เบอร์ยังไม่ได้เลิก
พ่อ เออพ่อลูกรับ ผมบอกใครอ่ะหยางหยางเหรอเออพ่อผมจากไป2 ปีแล้ว
อันนี้คือสิ่งที่คนแก่จะเจอ
อ่า
ให้โทรไปหาแล้วคนอื่นรับเนี่ย
อ่า
เราควรจะรู้ว่าอะไรเกิดขึ้น
ฉะนั้นกลับมามีลูกเถอะครับ
มีไลน์
แล้วก็
มีลูก
มีลูกเถอะครับแล้วก็อยู่กับหลายๆครอบครัวนะคนไหนแต่งงานก็ไปอยู่กันแล้วเมื่อก่อนไอ้บ้านเราสังคมคนไทยก็คือไอ้พวกไม่แต่งอาจจะอยู่กับพ่อแม่
เป็นกับตาลปัตรว่ะ
เออ
ตอนนี้ดีเลยคนที่ไม่แต่งงานเนี่ยมันก็ดูให้พ่อแม่แหละ
อ่า อ่าสุดท้ายเนี่ยไม่แต่งงานจะอยู่กับพ่อแม่คือพวกที่สมมติมี3-4 คนแต่งมาแล้ว
แยก
2-3 คนก็ไปเหลือไอ้พวกไม่แต่งมาอยู่กับพ่อแม่
จริง
เสร็จขอโทษนะถ้ามันเหลือ2 คนแล้วพอพ่อแม่ไปหมดมันก็ยังดูแลกันได้แล้วสุดท้ายเหลือคนเดียวไอ้ไม่แต่งก็ไม่แต่งเหลือคนเดียวก็ รอปอเต็กตึงรอมูลนิธิ
จริงคนที่ไม่แต่งงานก็อยู่พ่อแม่ตลอดอ่ะ
อืม
ฉะนั้นบ้านไหนที่มีคนไม่แต่งงานไม่ต้องห่วงหรอก
อ่า
ดูแลพ่อแม่ตลอดชีวิต
อ่าใช่ใช่
เพราะว่าคนที่แต่งมันแยกไปแล้วไง
ใช่
ก็เหมือนที่เจกพูดอะคนสุดท้องอะมันแต่งช้าที่สุดมันก็อาจจะต้องรับภาระพ่อแม่ไปแต่อัตโนมัติ
ต้องอยู่กับพ่อแม่โดยอัตโนมัติมีแต่สมัยก่อนโดยคนจีนแล้วเขาจะเอาคนโตไว้
เออ เออเออเออใช่
คือแต่งคนโตเข้ามาแล้วคนสองออกไปคนสามออกไปคนสี่ออกไปแล้วคนโตต้องอยู่กับพ่อแม่
เออ อ่า อ่า อ่า
ตามสไตล์จีนดั้งเดิม
ก็ควรจะเป็นให้คนพี่ใหญ่รับผิดชอบ
ครับ
พี่รองก็มีอิสระ
ครับ
เพราะพี่ใหญ่อาจจะได้มรดกเยอะหน่อย
อ่า เอาบางคนธุรกิจที่บ้านส่วนใหญ่เป็นของพี่ใหญ่ไง
<laughs> ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ฝากเรื่องสถาบันครอบครัวด้วยกันละกัน
ขอบคุณมากครับวันนี้
นะครับ ครับแต่ต้องขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน